ตอนนี้ การของโรงเรียนเทศบาลเนี่ยช่วงของ ปลาย ช่วง สองสามเนี่ยค่ะก็จะเด็กก็เดินทางแข่งหลังจากนั้นเสร็จก็เด็กก็จะมีเวลา
ครับ ทีมชาติ ปีนี้ได้ประกวดหรือเปล่าประกวดด้วยโอเคป่ะ
เขาก็ทุ่มเทขนาดนี้นะคะนักเรียนของเราอยู่นอนอยู่กับเด็กๆที่โรงเรียนเลย
เอาดีเลย
บี่ครับ ในนามของคณะผู้จัดโครงการต้องกราบขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
นะคะได้จัดโครงการนี้ให้กับสถาบันการศึกษาในอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ ใน
เปิดโครงการให้นะคะแล้วก็ท่านให้เกียรติพบปะนะคะพูดคุยนะคะบรรยายพิเศษกับ
ได้รับผิดชอบกำกับ ติดตามการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า
ลูกๆนักเรียน ที่เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับ ผมนายวัฒน์หมดเปล่งครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านปลัด <laughs> เทศบาลเมืองกระบี่ ท่านผู้การสื่อสารว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีกลิ่นหอมนะครับไม่มีนิโคตินเหมือนการสูบบุหรี่ในประเทศ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีรูปแบบของการแพร่ระบาดเนี่ยที่